สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีท่านผู้ชมช่องคำสอนบูรพาจารย์อีกครั้งนะครับ ในวันนี้เรื่องที่กระผมจะนำมาเล่ามีชื่อตอนว่า ปาฏิหาริย์เท้าเปื้อนโคลนขององค์หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับ เนื่องจากวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางวัดศรีอุทุมพรเปิดให้เข้าเยี่ยมชมสถานที่สำคัญในวัด และกราบสรีระองค์หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ และขอพรจากพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร เป็นวันแรกหลังจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ตัวกระผมเองก็ได้ถือโอกาสนี้เข้ากราบขอพรจากพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโรในช่วงสายๆของวันนั้น หลังจากสนทนากับท่านสักพักหนึ่ง ท่านจึงเมตตาเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อคืนนี้ฝันว่าหลวงพ่อจ้อยมาเยี่ยม ไปไหนมาไม่รู้ รองเท้าก็ไม่ใส่ เราก็เห็นที่เท้าท่านมีรอยโคลนติด เมื่อคืนนี้ก็ฝันเหมือนว่า วันเปิดวันแรกก็ให้ศีลให้พร ก็ตรงกันพอดี ท่านไปคุมงานมา แมคโครนั่นน่ะ พอเช้าขึ้นมา พลางท่านก็ชี้ไปที่รูปหล่อหุ่นขี้ผึ้งขององค์หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ และเราก็ไปเห็นรอยเท้านั่นน่ะ มีรอยเท้านั่นน่ะ ไปดูดิ มีรอยโคลนตมติดมานะ ด้วยความตื่นเต้น กระผมจึงขออนุญาตพระอาจารย์สมศักดิ์ปัญญาธโร ไปดูรูปหล่อหุ่นขี้ผึ้งขององค์หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ แล้วกระผมก็ต้องตกตะลึง เมื่อภาพที่เห็น เมื่อมองไปที่เท้าขององค์หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ มีรอยเปื้อนโคลนตามภาพที่ผมถ่ายไว้ และเป็นที่น่าแปลก เพราะตอนนี้ทางวัดก็กำลังมีการขุดลอกและปรับปรุงอ่างเก็บน้ำ ฝายเก็บน้ำหลังวัด อยู่พอดี ขอกราบสักการะบูชาองค์หลวงพ่อจ้อยจันทสุวัณโณ ผู้เป็นที่พึ่งของศิษยาสานุศิษย์และบุคคลทั่วไปครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามช่องคำสอนบูรพาจารย์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ